สามารถ พรรคภูมิใจไทยโพสต์เพื่อไทยสู่การยุบพรรค อ่านประโยคสุดท้ายสะเทือนกันหมด เมื่อวันที่ ห้า สิงหาคม นายประเสริฐ จันทรรวงทอง สสบัญชีรายชื่อ และเลขาธิการพรรคเพื่อไทย ให้สัมภาษณ์ความคืบหน้าการประสานงานจัดตั้งรัฐบาลของพรรคเพื่อไทย ว่าพรรคเพื่อไทยประสานงานพรรคการเมืองต่างๆ และพร้อมสนับสนุนยกมือให้กับแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคเพื่อไทยเรียบร้อยแล้ว แต่เมื่อประธานรัฐสภาเลื่อนการโหวตนายกรัฐมนตรีออกไป เพื่อรอความชัดเจนของศาลรัฐธรรมนูญประเด็นคำร้องผู้ตรวจการแผ่นดิน ทำให้พรรคเพื่อไทยมีเวลาพูดคุยกับพรรคการเมืองต่างๆ รวมถึงสมาชิกวุฒิสภาให้มากยิ่งขึ้น จากเดิมมั่นใจว่าเสียงเพียงพอสามารถผลักดันแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยได้อย่างแน่นอน แต่เมื่อมีเวลาเพิ่มเติมก็คาดว่าจะได้มากยิ่งขึ้น เพื่อทำให้รัฐบาลมีเสถียรภาพมากขึ้น เมื่อถามว่าเสียงที่เพียงพอมีพรรคใดบ้าง และมีพรรคของลุงร่วมด้วยหรือไม่ นายประเสริฐกล่าวว่าไม่ขอพูดอะไรทั้งนั้นในประเด็นนี้ รอให้ติดตามตอนแถลงข่าวเปิดตัวพรรคการเมืองที่จะร่วมโหวตให้แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคเพื่อไทยถึงวันนั้นทุกอย่างจะชัดเจนขึ้น ขณะที่นายสามารถแก้วมีชัย สมาชิกพรรคภูมิใจไทย อดีตสสเชียงรายพรรคเพื่อไทย โพสต์หัวข้อถูกหลอก ระบุข้อความว่า หลังเลือกตั้งข้าวต้มมัดฝ่ายประชาธิปไตย แปด พรรค รวมเสียงกันได้ สามร้อยสิบสอง เสียง ข้าวต้มมัดฝ่ายอำนาจเก่า สิบ พรรค รวมเสียงกันได้ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด เสียง สภาผู้แทนราษฎรมีจำนวน ห้าร้อย เสียง กึ่งหนึ่งคือ สองร้อยห้าสิบ เสียง ดังนั้นข้าวต้มมัดฝ่ายประชาธิปไตยมีเสียงเกินกึ่งหนึ่งของสภาผู้แทนราษฎร แม้การเลือกนายกรัฐมนตรีต้องทำในที่ประชุมรัฐสภาที่มีสวสองร้อยห้าสิบ คน วงเล็บ ปัจจุบันลาออกไปแล้ว หนึ่ง คน คงเหลือ สองร้อยสี่สิบเก้า คน มีอำนาจในการเลือกนายกรัฐมนตรีด้วย และนายกรัฐมนตรีจะต้องได้เสียงเกินกึ่งหนึ่งของจำนวนสมาชิกรัฐสภาที่มีอยู่ คือ สามร้อยเจ็ดสิบห้า เสียงก็ตาม แต่ถ้าข้าวต้มมัดฝ่ายประชาธิปไตยมัดกันให้แน่น ไม่ได้เสียงจากสวเพียงพอถึง สามร้อยเจ็ดสิบห้า เสียง ก็ถือเป็นหลักอยู่ในสภาผู้แทนราษฎร ถึงแม้ข้าวต้มมัดฝ่ายอำนาจเก่าจะได้เสียงสวสนับสนุนจนสามารถได้ตัวนายกรัฐมนตรีและตั้งรัฐบาลได้ก็ตาม ก็จะเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยในสภาผู้แทนราษฎรที่อายุสั้น บริหารไม่ได้ ต้องนำไปสู่การยุบสภาคืนอำนาจให้ประชาชนเพื่อเลือกตั้งกันใหม่อย่างแน่นอน แต่วันนี้พรรคเพื่อไทยเหมือนถูกหลอกให้แยกตัวออกมาจากข้าวต้มมัดฝ่ายประชาธิปไตย กลายเป็นพรรคโดดเดี่ยว มีเพียง หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด เสียง วันนี้พรรคเพื่อไทยเหมือนถูกโดดเดี่ยว ไม่เหลืออำนาจต่อรองอะไรมากมาย จะย้อนกลับไปหาพรรคก้าวไกลก็คงลำบาก เขาคงเจ็บปวด และจะจำในสิ่งที่เคยทำไว้กับเขา หมากกระดานนี้ไม่ทราบว่าใครหลอกใครครับ